ก่อนที่จะไปทำงานกัน ขณะที่รอของรอซีไลน์ ที่จะไปยิงผนังเบา ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ขณะที่รอของไม่มีอะไร เรามา ดูเครื่องมือยิงซีไลน์ครับว่ามัน มันมีอะไรบ้าง จริงๆเครื่องมือยิง ซีไลน์กั้นผนังเบาไม่มีอะไรเยอะครับมีแค่ สามสี่ชิ้นแค่นั้นเอง ตัวแรกก็ สว่าน หนึ่งตัวเป็นสว่านที่ ไม่เล็ก ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปน้ำหนักกำลังพอดี ที่จะไม่ใช้ในงาน ก็ถ้ามันหนักไปมันก็เหนื่อยนะ ขนาดตัวนี้ก็ คือเราจะไม่บอกว่าเป็น ยี่ห้ออะไรครับแต่ว่ามัน เราใช้งานของอเนกประสงค์ จริงงานที่ว่างานอเนกประสงค์ก็คืองานที่ไม่หนักมากจนเครื่องมือร้อนเกินไป คือของราคาเท่าไหร่ก็ใช้ได้ครับของเจ็ดร้อย หกร้อยพัน หลักพันนี้ก็โอ้ใช้ได้ เป็น สิบสิบงานตัวนี้มันใช้มาพักหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ราคาพันสี่สั่งมาจากเพจขายของแล้วก็ ผมไม่ได้เน้นอะไรเพราะว่าเครื่องมือชุดลุยงานหนักของผมก็มีอยู่แล้วต่างหากแต่นี้เรามาทำ ผนังเบา ก็ใช้สว่านตัวหนึ่ง สว่านตัวนี้ผู้หญิงก็ใช้ได้แล้วมัน มาแล้วก็ ใช้สว่านตัวหนึ่งพันสี่เก้าสิบค้อนตัวหนึ่งอันนี้ค้อนไฟเบอร์ เพิ่งซื้อมาก็ ตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบดีหน่อย เพราะมันใช้ผมต้องเอาไปใช้งานหนักด้วยตัวนี้ ก็กรรไกรตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเป็น กรรไกรตัด โครงซีไลตัดโลหะ ก็ รีเบต กิมย้ำรีเบตตัวหนึ่งสำหรับยิงโครงซีไลแต่ บางท่านจะใช้เป็นเกลียวเกลียวดำก็ได้ครับสกรูดำแต่พอดีผมมี รีเบตเหลืออยู่กล่อง ผมก็เลยต้องใช้ตัวนี้ คุณภาพก็พอๆกับสกรู สำหรับช่าง ช่างที่ยังใหม่อยู่ก็ไม่ต้องกังวลว่าเออเรา ไม่มีเงินซื้อเครื่องมือแพงๆที่จะมาทำจริงๆไม่ต้องครับ ผมทำโครงซีไลกั้นผนังเบายิง วีว่าบอร์ด หนายี่สิบมิลไป ไปนอกยี่สิบมิลภายใน หกมิล เดี๋ยวผมยิงมาหลายร้อยตารางเมตรครับก็สว่านเครื่องมือถูกๆก็ ทำงานแต่ผมทำมาเสียงานแล้วพังไม่เสียดายเลยครับผมพังผมซื้อใหม่เลยเพราะมันคุ้มอยู่แล้วครับ ถ้าผมเคยซื้อของแพงๆเนี่ยยี่ห้อแพงวางไว้หายก็มีนะ เออ ว่าทำงานบางทีอยู่ไซต์งานก่อสร้างบางทีเขาเห็นแพงๆเขาก็อยากได้แต่ว่าที่มันถูกๆก็ไม่อยากได้เอาไปมันก็ขายไม่ได้ ก็เลยใช้ถูกๆแต่ว่า งานที่มาตรฐานที่ว่าแบบ เราต้องไปทำใน ห้างในอะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้แบบเครื่องมือที่มัน ให้ให้ดูแบบ เหมือนช่างมืออาชีพหน่อยเงี้ย แต่ทั่วไปเราทำทั่วไปเงี้ย มันก็ใช้ได้ก็มันอยู่ที่คุณภาพของงานนะมันไม่ใช่อยู่ที่คุณภาพของเครื่องมือนะ สำหรับช่างใหม่ที่ว่าพะวงโอ้ เราจะกลัวจะทำไม่ได้คือถ้าทำไม่ได้เราต้องคิดว่าเออทำยังไงถึงจะทำได้เงี้ย เราก็ใช้เครื่องมือทั่วไปตามตลาดว่าช่างทั่วไปเขาใช้ทั่วไปครับ แต่ถ้าอยากให้ดีหน่อยก็อยู่ราคา กลางๆนะพันพันเจ็ดพันแปดสองพันนี่ก็ทนแล้วครับเครื่องมือ ไม่ได้ทำงานหนักอะไรมากมาย ที่ ที่มาบอกนี่คือไม่ใช่มารีวิวเครื่องมือนะครับคือ จะมาบอก ว่าการยิงผนัง ผนังเบาเราใช้เครื่องมืออะไรบ้างแค่นั้นเอง ส่วนดอกสว่าน ที่จะยิงกับ รีเบต ลูกรีเบตตัวนี้ครับ ลูกรีเบตตัวนี้ผมใช้ พอดีกล่องที่เหลือมันเป็นกล่องของสี่หกปกติเราใช้เบอร์สี่สี่ก็ได้ ถ้าสี่สองก็ส่วนมากจะยิงมุ้งลวด เบอร์สี่สี่เบอร์สี่สอง ลูกรีเบตนี้จะมีจน มันเยอะนะมันจะมีตั้งสี่สี่เจ็ดสี่แปด เบอร์สี่สิบสี่เบอร์สี่ทับสิบอะไรเงี้ย แล้วดอกสว่านที่ใช้ยิงกับลูกรีเบต ก็เป็นดอกเก้าทับหกสี่ดอกนึงก็สามสิบกว่าบาท ก็ใช้ก็ดอกนึงก็คุ้มนะครับถ้ามันไม่คมเราก็รับใหม่แค่นั้นเอง อันนี้ก็ มาบอกกันว่าใช้อะไรในการยิงโครงผนังเบา เดี๋ยวผมจะทำคลิปในการ ทำผนังเบาให้ดูอีก คลิปเรื่อยๆก็ ก็คอยติดตามชมกันไปนะครับว่า ของผมเป็นช่องใหม่คือช่างพารู้ เราก็จะรู้ทุกงานที่ผมประสบการณ์ ในการทำงาน ก็ทำทุก ทำงานไหนเราก็จะลงลงงานนั้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อช่างใหม่ช่างช่างที่เริ่มใหม่ๆนะครับที่ทำใหม่ส่วนช่างมืออาชีพนี่เราไม่ต้องพูดถึงว่าแต่ละท่านก็ เขาจะรู้เองเขาก็จะเก่งๆกันเองอยู่แล้วสำหรับช่างใหม่ ที่จะเริ่มงานใหม่ๆขึ้นมา ก็คอยติดตามผมไปเรื่อยนะครับ แล้วผมจะพา พาไปรู้จักกับ เครื่องมือชนิดต่างๆแล้วก็งานชนิดต่างๆตามที่เรา จะทำในไซต์งาน ของผมก็ทำมา หลายงานเหมือนกันก็ คอยติดตามดูเรื่อยๆนะครับเอาคลิปนี้ก็คง พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะการยิงผนังเบาก็ตามที่เห็นนะครับไม่มีอะไรบ้าง คอยติดตามชมกันนะครับ ครับคลิปนี้คงพอแค่นี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ